ว้าว เพื่อนเราอยู่ที่ไหนเพื่อน ไม่ตอบด้วย ว่าแต่เราอยู่ที่ไหนนี่เพื่อน บอกดิ เสียอะไรวะ ว่าแต่ทำไมต้องมาเล่นคนเดียวเนี่ย เอ้ย ของวะ หัวสับ เดี๋ยวนะ จะเอามาทำไม เฮ้ย สามารถได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห ตัวอะ What? อุ้ย มึงลองดิ โอ้ย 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 เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวนะ เก็บก่อน เดี๋ยวเติมเลือดก่อนแป๊บ ฝึกยังสุดท้าย อุ้ย ไอ้เด็ก ไม่กินฉันหรอก มานี่ ชึบ โว้ บินไม่ได้วะ ต้องขนไฟออกก่อน แล้วก็ต้องไปเข้าไปข้างบน ชึบ เรียบร้อย แต่วิ่งขึ้นไป แต่ก่อนอื่นต้องไปตรวจสอบก่อน ชึบ มาครับ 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 โอ้ย เจ็บ ไปก่อนนะเพื่อน เจอกัน ไปแล้ว ต้องเอาบันไดอีกนิดนึง ชึบ แล้วก็ต่อ ชึบ ชึบ โอ้ ซอมบี้ โอเค โอเค ซอมบี้ กระจอกว่ะ กระจอกมาก ไปเลย นี่ ไปแล้ว แป๊บ โอ้ย เกือบ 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 ใครพะวงเพี้ยเนี่ย ตัวไปซะ โอ้ย ก็จะออกจากบ้านหลังนี้ได้ แต่มันไม่ง่ายขนาดเนี้ย เฮ้ย เนี่ย นี่มีไหม เก็บไว้มันแหละ เก็บไว้ เก็บไว้ นี่นะ โอ้โห ไม่มี โอ้ย โอเค งั้นไปกันนะทุกคน บ๊ายบาย